บ้านมาช่าหลังเผยภาพบุตรชาย กายนวพล เปิดบ้านหลังใหญ่นักร้องดังมาช่า วัฒนพานิชที่เตรียมยกให้เป็นมรดกบุตรชาย กายนวพลที่อาศัยกันสองคนตั้งแต่เลิกกับอดีตสามีอำพลลำพูน กาลเวลาทำอะไรไม่ได้จริงๆสำหรับนักร้องนักแสดงสาวพราวเสน่ห์มาช่า วัฒนพานิชก็ยังสวยไม่ส่างเรียกว่าอายุทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆและเจ้าตัวเองก็เคยพูดว่าโดนคนชมบ่อยจนกลายเป็นเรื่องชินและน้อมรับอย่างเต็มใจและเป็นที่ทราบกันดีว่ามาช่าเคยคบหาดูใจอยู่กับนักร้องชื่อดังอย่างหนุ่ยอำพลจนตัดสินใจแต่งงานกันและมีบุตรด้วยกัน1คนได้แก่กายนวพลลำพูนต่อมาทั้งคู่ได้หย่าร้างกันโดยกายนวพลได้อาศัยอยู่กับมาช่าเป็นส่วนใหญ่แต่หากมีเวลาว่างก็จะไปหาพ่อหนุ่ยบ้างต้องบอกเลยว่าแม้ว่ามาช่านั้นจะเลิกรากับอดีตสามีอำพลลำพูนมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วแต่ทั้งคู่ก็ยังคงติดต่อกันรวมถึงทางด้านมาช่ายังได้พาบุตรชายกายนวพลไปเยี่ยมคุณย่าและได้เจอกับอดีตสามีอำพลลำพูนรวมทั้งได้เห็นโมเมนต์ดีๆอำพลลำพูนได้โพสต์รูปมาช่าอดีตภรรยาในอินสตาแกรมด้วยและหายหน้าหายตาไปพักใหญ่สำหรับกายนวพลบุตรชายของมาช่า วัฒนพานิชกับหนุ่ยอำพลปกติไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่นะแต่ว่ามาช่าจะคอยอัปเดตรูปภาพของบุตรชายให้ได้เห็นบ้างนานๆทีซึ่งก่อนหน้านี้กายดูสดใสเปล่งปลั่งหล่อสมวัยแต่ล่าสุดเมื่อได้เห็นภาพปัจจุบันทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงโดยกายได้โพสต์ภาพเซตแรกลงใน IG ใหม่แกะกล่องของเขาเป็นลุคเท่ๆแต่ที่ถูกจับตาคือเขาผอมลงไปมากแบบผิดหูผิดตาแต่สิ่งที่ทำให้คนถึงกับว้าวคือใบหน้าของหนุ่มกายเหมือนคุณพ่อหนุ่ยอำพลมากๆทั้งที่ก่อนหน้าใบหน้าอาจจะยังมาทางพ่อไม่ชัดแต่ตอนนี้เหมือนถอดพิมพ์กันมาเลยทีเดียวหลังจากที่กายโพสต์ภาพเซตล่าสุดไปแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์และแสดงความเป็นห่วงถามกายว่าผอมไปไหมบางคนก็ชมว่าหล่อเหมือนพ่ออย่างไรก็แอบลุ้นว่าหนุ่มกายเขาจะปล่อยภาพเซตต่อไปมาให้สาวๆใจละลายหรือเปล่าและก่อนหน้านี้ตำนานร็อกมือขวาอย่างหนุ่ยอำพลลำพูนก็ได้ตอบชัดหลังบุตรหายจากสื่อว่าเรื่องงานเรื่องอะไรผมไม่ได้ไปยุ่งหรือไม่ได้ไปสอบถามอะไรเขาเลยแต่ผมด้วยฐานะคนเป็นพ่อผมก็มองว่างานในวงการบันเทิงถ้าใจไม่รักดับแน่นอนผมว่าเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะใจมันยังไม่ค่อยนิ่งหรือเปล่าอาจจะยังค้นหาตัวเองไม่เจอเลยอยากให้ใช้เวลาที่หายไปค้นหาตัวเองว่าชอบทางด้านสายไหนงานละครงานแสดงหรืองานถ่ายแบบอย่างที่ผมบอกนั่นแหละถ้าใจมันนิ่งใจมันรักในงานวงการบันเทิงจริงๆมันอยู่ได้นาน